ที่จริงแล้วมันมีอุปสรรคเยอะนะครับ เราเรียกว่า pain point มันเป็น pain มากสำหรับ
เออเพนแบบความเจ็บปวดของผู้บริโภคอ่า
สำหรับคนใช้เจ็บปวดจริงๆใช่ อย่างพี่แอนไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะพกบัตรเครดิตไปนะครับรูดตึ๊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 ดโอ้ยสะดวกสบายมากนะแต่ว่าเดือนหนึ่งกลับมาตกใจเออใช่อ่า
ตกใจนะตอนกลับมาโอ้โหอ้าวตอนตอนที่เรากดกดเครื่องคิดเลขมันไม่ได้ราคาเท่านี้นี่นะอ่า
ไม่ใช่นะอ่ามาไปบวกค่านู่นค่านี่อะไรอีกร้านแลกเปลี่ยนก็ไม่ไม่ไม่ถูกอีกแล้วบวกค่าธรรมเนียมอีกใช่
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็บอกโหเพนนี้เราทนไม่ไหวแล้วอ่าเราจะก้าวข้ามมันยังไงดีมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราลุกขึ้นมาทำ
เนอะอ่าอ่าอ่า
สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันในแบงก์ชาติชวนคุยอีกครั้งนะคะสำหรับ episode นี้เนี่ยน่าสนใจมากนะคะโดยเฉพาะถ้าท่านเป็น สายเที่ยวสายช็อปแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีญาติหรือตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องของ cross border payment หรือการชำระเงินระหว่างประเทศซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะวันนี้เลยอยากจะชวนนะคะคนที่ตระเวนเจรจาเพื่อให้เราเนี่ยไปเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆในเรื่องของการชำระเงินมาคุยให้ฟังนะคะวันนี้ขอต้อนรับคุณวินนะคะหรือพี่วินนะคะปริวัติกนิษฐเสนนะคะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายระบบการชำระเงินและฟินเทคค่ะสวัสดีค่ะพี่วิน
สวัสดีครับพี่แอนครับ
วันนี้เลยชวนมาคุย เพราะว่านานๆจะอยู่เมืองไทยทีนะ
ใช่
<laughs> ออกเจรจาตลอดเวลานะคะวันนี้อยากให้พี่วินลองเล่าเรื่องไอ้การชำระเงินระหว่างประเทศนิดนึงเพราะมันค่อนข้างใกล้ตัวเนาะ
<laughs> ครับ
พวกเราอาจจะเคยใช้กันแล้วแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆเราใช้ได้
อืมใช่
นะคะ อยากให้เล่าก่อนอย่างแรกคือตอนที่เราทำเรื่องของการชำระเงินระหว่างประเทศเนี่ยมันมีกี่รูปแบบกันแน่นะคะเพราะว่าบางคนก็เอ๊ะ คิว อาร์ หรือเปล่าหรือโอนมันอาจจะมีหลายรูปแบบคนก็อาจจะมึนงงสับสนว่ามันต่างกันยังไง
อืม ครับโอเคจริงๆแล้วมันก็มีสองรูปแบบหลักๆนะครับอันแรกคือชำระเงินนะครับเราไปซื้อสินค้ามีร้านค้าอะไรเนี่ยนะครับชำระเงินที่เรา
ค่ะ อืมอืม
ไปต่างประเทศเราก็แบบ
ไปซื้อของอ่า
ใช้บัตรเครดิตใช่ซื้อของใช้เงินสดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบถ้าโบราณอาจจะจะมีแบบเอ่อเช็ค
เช็คเลยนะอ๋อค่ะโอเค
เงินเดินทางเออใช่ไหมเช็คเดินทาง travel check เคยได้ยินไหมเออเออเออนะครับ
เออจริงโอ้โหนานมากแล้วอ่าอ่า นะคะ
อ่านี่นี่คือชำระเงินนะครับอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือโอนเงินนะครับอันนี้คือเราไม่ได้ซื้อของอะไรเลยนะครับ
โอเค อืม
สมมุติว่าเรามีญาติอยู่ต่างประเทศเรามีลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยจะโอนเงินไปให้ให้เขานะครับก็สามารถที่จะโอนได้นะครับก็ไปแบงค์นะครับโอนโอนเงินผ่านแบงค์นะครับหรือผ่านเอเย่นต์ก็ได้นะครับหรือถ้าจะโบราณโบราณหน่อยก็หิ้วเงินฝากคนหิ้วเงินไปหรือแบบถ้าถ้าแรงงานอาจจะใช้ระบบโพยกวนที่เป็นบริษัทที่ทำเรื่องนี้นะครับมันก็มีหลากหลายวิธีในการชำระเงินแล้วก็โอนเงินระหว่างประเทศครับ
อ่า อืม อ๋ออ่ะเมื่อก่อนมีหลายวิธีมากแต่ว่าฟังดูแล้วมันดูแบบโบราณใช้เวลาหรืออย่างเงี้ยอยากให้พี่วินลองเล่าซิว่าตอนที่
อืม
แบงก์ชาติเองพยายามจะทำเรื่องนี้ให้เยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราเห็นประชาชนต้องแบบ โอ้โห มีอุปสรรคต่างๆ มี
อืม
มันมีอะไรบ้างแล้วทำไมเราถึงมาทำเรื่องนี้
อืมอืม ครับก็จริงๆเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะนะครับเราเรียกว่า pain point มันเป็น pain มากสำหรับ
เออเพนแบบความเจ็บปวดของผู้บริโภค
สำหรับคนใช้เจ็บปวดจริงๆใช่นะครับก็แบบอย่างแรกเลยอ่ะพูดถึงชำระเงินก่อนนะครับเออเนี่ยเราไปต่างประเทศแล้วเนี่ยมันมี
อ่า อืม
pain อะไรบ้างนะครับถ้าอย่างพี่แอนไปต่างประเทศเนี่ยอ่าอาจจะพกบัตรเครดิตไปนะครับรูดตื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 ดนะครับก็แบบโอ้ยสะดวกสบายมากนะครับแต่ว่า
อืม
เดือนหนึ่งกลับมาตกใจเออใช่อ่า
ตกใจนะ ตอนกลับมา โอ้โหอ้าว ตอนตอนที่เรากด กดเครื่องคิดเลขมันไม่ได้ราคาเท่านี้นี่นะอ่า
ไม่ใช่นะอามาไปบวกค่านู่นค่านี่อะไรอีกนะครับอัตราแลกเปลี่ยนบวก
อ่า มันก็จะเป็นเรื่องค่าอ่า อัตราแลกเปลี่ยนและค่าธรรมเนียม
ใช่ไหมเออเออนะครับอัตราแลกเปลี่ยนก็ไม่ไม่ไม่ถูกอีกแล้วบวกค่าธรรมเนียมอีกนะครับก็แบบ
อืม
หนึ่งจุดห้า ถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่เอ่อบัตรนะครับแล้วแต่แบงค์นะครับมันก็เซอร์ไพรส์อ่าทีหลังเออนะครับ
แล้วแต่แบงค์ค่ะ เออเราก็ตกใจว่า เออ มันไม่ มัน เราอุตส่าห์คูณมา เฮ้ย อันนี้ถูกกว่าเมืองไทย
<laughs> ครับใช่ใช่
ออกมาไม่แฮะ อ่ะแล้วก็มีอันนึงที่พี่ทำคือเรื่องของแบบ
ใช่
เฮ้ย เราสมมติเราจะเดินทางเนอะ เราก็อยากเข้าไปช้อปปิ้งดิวตี้ฟรีเปล่า ต้องไป ไปก่อน ไปแลก
ใช่
ไปแลกเงินของประเทศนั้นอืม
ใช่ แลกเงินก่อน กว่าจะแลกได้ไปดูอุ้ยอ้าว
ต่อคิว
อัตราแลกเปลี่ยนก็แบบ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรงกับสิ่งสิ่งที่เราคิดนะครับมันแล้วก็ พกเงินสดอีกอ่ะนะแบบมีมีความเสี่ยงอีกใช่ใช่ใช่
อ๋อ ต้องเป็นฟ่อนไปใช่ใช่ใช่
เออบางบางประเทศนี่คือแบบมันมีศูนย์เยอะแยะนะเคยไปไหมเกาหลีอินโดอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเอ๊ะมันถูกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเออเออใช่ไหมเออเออจะติป
เอาประเทศเพื่อนบ้านเรานะเจอ อินโดเนี่ยค่ะ พกกันทีหลายล้านเลยทีเดียว
จะถูกหรือเปล่าอันเนี้ยเออเออมันก็มีปัญหาอีกเออใช่ไหมครับอืม
เออมันก็จะมีความยากอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวอ่ะแล้วถ้าเป็นเรื่องของการโอนเงินล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับโอนเงินก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับเออถ้าถ้าเคยโอนเงินไปต่างประเทศเนี่ยเออไปแบงก์
อืม
ก็เออประสบเจอเจอปัญหาอะไรก็ความแพงเหมือนกันนะครับมันก็แพงอยู่แล้วนี่ก็คือแบบพันพันกว่าบาทโอนไปหมื่นบาท
เอาแพงแพง ก็เสียพันหนึ่ง
เสียพันหนึ่งนี่คือสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอืมนี่คือแบบคือธนาคารโลกเขามองว่าเออเนี่ยไทยโอนไปต่างประเทศเนี่ยเออเป็นต้นทุนสูงมากเลยสิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนี่คือแบบเป็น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 
อ่า ต้นทุนสูง อ่า โอ้
pain ของของเอ่อคนที่จะโอนเงินโดยเฉพาะแรงงานเนี่ยอ๋อนะครับนี่คือเหตุผลทำไมแรงงานถึงมักจะไม่ค่อยใช้ธนาคารเท่าไหร่นะครับใช่ใช่กลับไปใช้ผม
อืม ก็ใช้โพยกวนก็คือแบบอาจ่ายให้คนทางนี้ แล้วคนทางนี้เขาก็มีเครือข่ายทาง
อืมแน่นอน
ประเทศนั้นแล้วเขาก็ไปจ่ายกัน
ครับ
มันก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันดูแบบ ไม่โปร่งใสเนาะแล้วก็เราดูแลในเรื่องของการ
ครับอืม
เงินทุนไหลเข้าไหลออกอะไรเงี้ย ค่อนข้างลำบาก
ใช่ใช่ใช่
อ่า อ่ะ อันนั้นเป็นเพนของเราแหละ แต่ว่ามันก็จะมีอีก พี่อะเวลาไปโอนเงินไปต่างประเทศอะ มันใช้เวลานาน มันต้องลางาน
เนาะอืมอืมอืม
เออสมัยก่อนแบบว่าน้องอยู่ต่างประเทศอะต้องโอนไปอะไรเงี้ย
<laughs>
มันต้องใช้เวลาเนาะ
นะใช่มันใช้เวลาเพราะว่ามันใช้ระบบแบงก์มันแบบเอ่อมันต้องเชื่อมกันนะครับแบบแบงก์ที่พี่แอนโอนให้เพื่อนที่เอ่อประเทศอะไรก็ตามเนี่ยอ่าเขาอาจจะไม่มีความสัมพันธ์กันมันก็ต้องผ่านเอ่อแบงก์
อืม
A แบงก์ B แบงก์ C นะครับกว่าจะไปไปตัดบัญชีที่อีกแบงก์หนึ่งได้
ก็ต้องผ่านเครือข่ายแหละกว่าจะไปถึง
ใช่เครือข่ายต่างๆทั้งหลายเนี่ย แล้วมันก็ต้องมีการตรวจเช็คว่าเออผิดกฎเกณฑ์เรื่องเรื่องฟอกเงินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยการกระบวนการทั้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันทำให้ใช้เวลานานนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยแบบเอ่อสองวันทำการนะถ้าไปบวกวันหยุดเอ่อเสาร์อาทิตย์สงกรานต์อีกนี่คือแบบไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอืมอืม
อืม โอ้ ถ้าต้องรีบใช้ตังค์นี่จบเลยนะถ้ามีเรื่อง เรื่องของแบบเหตุสุดวิสัยเนาะ ต้องใช้ตังค์ก็จะยาก
ใช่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 แล้วเราจะไม่มีวันรู้ว่าเงินจะไปถึงเมื่อไหร่ด้วยซ้ำอืมอืมอืมเนาะ
อ่ะจริงจริงแล้วก็แบบ เอาง่ายๆเลยนะ แค่เราไปแบงก์อ่ะ ตอนเราโอนอ่ะ กรอก กรอกนั่นแหละ กรอกแบบ อืม
กรอกอะไรบ้างชื่อที่อยู่นามสกุล
ใช่ มีเอกสารด้วยนะต้องมีเอกสาร
แล้วก็แล้วก็ มันจะมีเบอร์เบอร์บัญชีนะมันแบบไม่รู้กี่หลักสิบหลักขึ้นไปแล้วก็แบบเอ๊ะถูกถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกนะ
มีเบอร์บัญชีเบอร์ มีเบอร์แบงก์ที่เราจะโอนไปอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่เบอร์แบงก์อีกนะแบบเอ๊ะอะไรกันแน่ถ้าแบบเออเราจะมักจะงงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับมันก็ทำให้แบบมันไม่ค่อยมีความสะดวกเท่าไหร่อืม
เออ นี่ก็คือ pain ที่เยอะแล้วนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็บอก
เพนมากเลยใช่
โห pain นี้เราทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
เนอะเออเออเออ
เราจะก้าวข้ามมันยังไงดี อ่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราลุกขึ้นมาทำ จริงๆเราทำมาตลอดแหละแต่ว่า
ครับอืมอืม
ช่วงหลังๆเนี่ยเรารู้สึกว่า เออ เหมือน เหมือนมีครั้งแรกแล้วครั้งต่อๆไปมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ครั้งแรกเนี่ยที่พยายามจะแก้เพนอ่ะ
ใช่ใช่
เราทำยังไงบ้างพี่วิน
เราก็มองว่าเออเราก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยเทคโนโลยีที่อยู่ในมือเราเนี่ยมาเป็นมาเป็นตัวช่วยนะครับเราก็รู้ว่าเออในประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในในโลกที่แบบใช้มือถือมากที่สุดในโลกนะครับ
อ่า อืม
เราก็มองว่าเออทำไมไม่ใช้เทคโนโลยีตรงนี้นะครับเอ่อสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็เอ่อทำในกรอบที่เราเรียกว่า อาเซียน Payment Connectivity นะถ้าจำได้นะเราเป็นประธานอาเซียนนะครับตอนนั้นแบบไทยเนี่ยพยายามที่จะแบบ พยายามปักธงเรื่องนี้นะครับมองว่ามันไม่ใช่เป็น pain ของประเทศไทยอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นประเทศ
อืมอืม
pain ของประเทศอื่นๆด้วยนะครับของนักท่องเที่ยวของแรงงานของประเทศอื่นด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็คุยกับประเทศอื่นๆว่าเออเราควรจะเชื่อมระบบการชำระเงินของแต่ละประเทศซึ่งกันและกันนะครับมันทำให้มีการโอนเงินได้ผ่านมือถือนะครับหรือชำระเงิน
อืม
ผ่านมือถือเหมือนที่เราทำพร้อมเพย์ของเรานะครับนี่คือ
อืมอืม
ชำระเงินในประเทศเราก็แค่ยิง
คือเหมือนขยายวงพร้อมเพย์ของเราให้มันแบบโอ้ย
ใช่ ใช่
ออกไปนอกประเทศได้ด้วยอย่างนั้นค่ะอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือแค่ยิง คิว อาร์ นะครับแล้วก็โอนเงินก็คือใช้มือถือเหมือนกันกับในประเทศเลยนี่คือความสะดวกสบายคล้ายกันเลยครับ
อ่ะ ทีนี้เราย้อนกลับไปซิว่าพี่วินพูดคำว่า คิว อาร์ นี่ไอ้ ไอ้เครื่องอะไรล่ะ เครื่องมือในการที่เราจะใช้สำหรับเมื่อกี้เราบอกเรามีสองวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกเป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
อ่ะอันนั้นน่ะคือ
ใช่
คิว อาร์ แหละ เราไปยิง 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 เราไป
ใช่ใช่
โหยิงกันแบบว่า กระสุนหมดเลยทีเดียวนะคะอ่ะ
<laughs> สนุกอ่าอ่าอ่า
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการโอนเงิน
ครับ
ระหว่าง ไอ้ คิว อาร์ นี่มันคือการที่เราไปซื้อของเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นร้านค้าอ่ะเราอีกฝั่งนึงเป็นร้านค้า
ชื่อชำระเงินถูกต้อง ร้านค้าถูกต้อง ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของการชำระเงินเราไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อของเนาะ
ใช่ใช่
ในขณะที่ฝั่งที่เป็น การโอนเงินถ้าบอกเอ้ยเราโอนให้ญาติ
ครับ ใช่โอนให้ญาติให้เพื่อน
หรือว่าเราโอนอ่าโอนให้เพื่อนหรือเราเป็นทำงานต่างประเทศ
ให้อะไรเงี้ยอืมอืมอืม
หรือเพื่อนทำงานต่างประเทศโอนมาให้เราเนี่ย
โอนเงินกลับอืมอืมอืม
อ่ะอันเนี้ยมันก็จะใช้วิธีคล้ายๆพร้อมเพย์อ่าอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมีสองแบบคนก็จะงงเอ๊ะมันจะใช้อะไรกันแน่อ่ะอันนี้มันมีความแตกต่าง
ใช่ใช่ครับ มีความแตกต่างกันนะครับมีร้านค้าที่มี
อ่ามีความแตกต่าง
คิว อาร์ กับกับโอนเงินที่ไม่ต้องมี
ทั่วไป
คิว อาร์ โอนเงินทั่วไปนะครับอืม
อ่าซึ่งหลังบ้านก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเดินทางต่างประเทศรอรอยิง
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงหลังบ้าน
คิว อาร์ อย่างเดียวใช่ไหมคะไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งก็ยิง
ใช่
คิว อาร์ แต่ถ้าจะโอนเงินก็ใช้เบอร์บัญชีใช้ได้เหมือนพร้อมเพย์ปกตินะคะอ่ะทีนี้เราพอพูดแล้วเลยอยากรู้ว่าเราไปใช้ที่ไหนได้บ้าง
มือถือใช่ ใช่เหมือนพร้อมเพย์ อา
อา
อ่านะครั่บโอ้ยตอนนี้ก็อ่านี่คือตอนแรกเราก็ทำกับอาเซียนนะครับเรามี
อืม
เรามีอ่าประเทศต่างๆในเพื่อนบ้านเรานะครับไม่ว่าเนี่ยจะเป็นกัมพูชาเวียดนามนะครับอินโดนีเซียสิงคโปร์นะครับมาเลเซียนะครับแล้วก็มีนอกอาเซียนด้วยญี่ปุ่นนะครับ
อืม อันเนี้ยอันนี้น่าสนใจมากนะญี่ปุ่นเนี่ย
ตอนเนี้ยเออใช่ใช่ใช่อ่าญี่ปุ่นตอนนี้เราทำแค่ขาไทยไปญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งอันนั้นพอแล้วสำหรับพวกเรานะอ่า
ใช่พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยหกประเทศเนี่ยก็คือถือว่ามากที่สุดในโลกแล้วนะครับคือไทยเนี่ยก็ก็เป็นเอ่อประเทศเอ่อที่มีความเชื่อมเอ่อระบบการชำระเงินมากที่สุดในโลกแล้วก็เออเราก็ภูมิใจตรงนี้เหมือนกันนะครับว่าเออสามารถทำได้ถึงจุดนี้
อืม ใช่ใช่ใช่ พี่ก็รู้สึกเพราะมีเวลาไปประชุมที่ไหนคนก็จะแบบโหยยูแบบว่าเชื่อมเยอะมากแล้วมันสะดวกจริงๆ
ใช่
เวลาไปประชุมก็หลังจากนี้อ่ะล่าสุดไปอินโดกันมาอ่ะไปพี่วินไปด้วยเนี่ยไปประชุมอาเซียนเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ไม่ต้องแลกละอ่ะถ้าจะมีติดไปก็เอาไว้ทิปเทิบอะไรนิดหน่อยเนาะซึ่งเขายังต้องใช้เงินอยู่แต่ว่าหลักๆแล้วว่ามันไม่ต้องถือเป็นห้าสิบล้านสี่สิบล้านอะไรเงี้ย
ใช่อืม <chuckles> ใช่ใช่ใช่อืมอืม
เราก็ไปด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ไปยิง คิว อาร์กัน
ครับอืม
นะคะแต่ว่าญี่ปุ่นน่าสนใจพี่วินเอ่อแต่ของพวกนี้ถามว่าเราใช้ได้ทุกแบงค์ไหม
ยังไม่ทุกแบงค์นะครับก็คืออย่าลืมว่าเออนี่คือเราเป็นผู้บุกบุกเบิกเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ยแบงค์ที่ที่เข้ามาร่วมโครงการยังมีไม่มากแต่เราก็พยายามที่จะแบบให้แบงค์เข้ามาร่วมโครงการมากขึ้นนะครับมันจะได้แบบกว้างขึ้นทั้งทั้งคนคนยิงและคนรับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับ
ยิงคิวอาร์อ่า อ่า อ่าเพราะฉะนั้นพี่ทำยังไงดีสมมติพี่อยากจะไปประเทศอินโดอย่างเงี้ยพี่จะรู้ได้ยังไงว่าโมพี่อาจจะมี
ครับ
mobile app หลายๆแบงค์หรือมีไม่ครบทุกแบงค์
ครับอืม
เราจะเลือกหรือเราจะต้องมีแบงค์ไหนที่ไปแล้วเฮ้ยเราจะใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับเราทำเว็บไซต์อยู่นะแล้วก็เว็บไซต์เนี่ยมันจะมีข้อมูลตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับว่าถ้าเราไปดูมันก็จะมีตารางนะครับเช่นอาที่พี่พี่แอนไปอินโดนีเซียนะครับดูว่าเออเนี่ยหนึ่งในหกประเทศที่เราทำเชื่อม
อืม อืมอืม อ่า
คิว อาร์ Code Payment นะครับไปดูว่าเออมันจะมี ลูกค้าไทยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยสามารถใช้กับคนที่เป็นลูกค้าของแบงก์ไหนบ้างนะครับอันนี้จะเห็นแบบแบงก์กรุงเทพกรุงไทยกรุงศรี ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับแล้วก็ยิงใครบ้างนะครับยิงลูกค้าที่ร้านค้าที่อินโดนีเซียนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า คริส คิว อาร์ ไอ เอส นะครับนี่ก็ เป็น
Q คิว อาร์ ไอ เอสใช่
คิว อาร์ ไอ เอส Standard ของเหมือนกับไทย คิว อาร์ ของไทยแต่ของอินโดเขาจะเป็น คิวอาร์ไอเอสมาตรฐานของเขาใช่ครับก็อันนี้จะเป็นทุกแบงก์หมดอินโดเขาจะแบบยิงได้ทั้งหมดเลยนะครับก็เราก็ได้เห็นด้วยว่า
อ๋อเป็นมาตรฐานคิวอาร์ ของเขา อ่า อืม
limit มีเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้แบบเอ่อเอ่อสิบล้านยี่สิบล้านไม่ได้แต่ว่าแบบ
อ๋อแต่มี limit มี limit ก่อนอ่าค่ะค่ะ
มี limit นะครับมี limit อย่างเช่นแบบเอ่อเอ่อรายการไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อ๋อโอเค
ก็น่าจะพอสำหรับพี่แอน
ฮะพอพอพอซื้อขนมนมเนยนะคะถั่วเธออินโดเนาะสละนะคะก็อันอันเนี้ยต้องบอกว่าเออเราก็ดูว่าเอ้ยเรามี
<laughs> ครับอืมอืม ครับอืมอืม
mobile app อันนี้หรือเปล่าไปถึงเราก็บอกว่าขอคิวเราขอจ่ายเป็น คิว อาร์ เขาก็จะมองหน้าเรานิดนึงแต่ว่าหลังๆเนี้ยเขาเริ่มคุ้นเคยแล้วเขาก็ปริ้นไอ้ตัว
ใช่ใช่
คิว อาร์ มาเราก็สแกนปุ๊บ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะสแกนปุ๊บมันก็มันก็จะขึ้นมาเหมือนที่เราสแกนจ่ายในเมืองไทยเลยอะเออก็จะบอกว่าเออ
ใช่ใช่ ง่ายมากเลยครับแล้วก็มีวิธีสแกนเอ่อ คิว อาร์ ต่างประเทศนะครับก็ไปดูว่าเออถ้ามันตรงเอ่อธนาคารหรือตรงเอ่อ
อืม
คิว อาร์ เอส ของอินโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
ก็เอ่อเอามือถือขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดเปิดแอปของเราเลยนะครับว่าเรามีแอปทพไหนนะครับที่อยู่ในในตารางนั้นนะครับแล้วก็สแกนไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรพิเศษนะครับแล้วก็ระบบมันก็จะบอกว่าเออเนี่ยเราไม่ได้อยู่เมืองไทยนะเราอยู่อินโดนะครับหรืออยู่กัมพูชาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
สแกนไปแล้วก็ใส่วงเงินในในเงินตราต่างประเทศนะครับแล้วก็ระบบมันก็จะบอกเลยทันทีเลยนะครับว่าเป็นเงินบาทเท่าไหร่ใช่ใช่ไม่เซอร์ไพรส์เออ
คิดเป็นเงินบาทเท่าไหร่อ่าไม่เซอร์ไพรส์อ่ารู้แล้วว่าเงินจะออกจากบัญชีฉันเท่าไหร่นะคะ
นะครับอืมนะครับ
อ่า
แล้วก็เราก็เออเรามาดูอีกทีนึงนะครับว่าที่เรายิงไปเนี่ยมันถูกชื่อร้านนะครับแล้วก็วงเงินถูกไหมนะครับแล้วก็แค่กดยืนยันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทันทีมันก็จะหักเงินจากบัญชีเรานะครับแล้วก็แม่ค้าก็จะได้รับเงินทันทีเหมือนกันนะครับอันนี้คือถ้าเป็นร้านค้าเมืองไทยก็เหมือนกันก็จะได้รับเงินทันทีเหมือนกัน
อืม ก็เหมือนเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะเหมือนกันเลย
เออใช่เพราะว่าไปดูแล้วมันตกใจมากเลยอ่ะเพราะไปอินโดมันเหมือนเราอยู่เมืองไทยเลยอ่ะไปซื้อ
ใช่อืมอืม
อ่าผ้าบาติกก็ไปสแกนซื้อถั่วก็สแกนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สะดวกมากสะดวกมากก็ต้องขอแนะนำนะคะว่าท่านที่มี
<chuckles> ครับ
mobile banking นะคะก็นอกจากจะเรื่องของระมัดระวังอย่าไปคลิกลิงก์แล้วเนี่ยแต่เรื่องพวกนี้เราใช้ได้เราเราสแกน
ครับ
คิว อาร์ ที่ร้านค้านะคะส่วนใหญ่ของของอินโดที่ที่พี่ไปเนี่ยเขาจะปริ้นออกมาให้อ่ะมันเหมือนเป็นปริ้นออกมาไปเสร็จมันจะอย่าไปพยายามอันอันที่เขาแช่ไว้เลยอันนั้นก็มีความน่ากลัวนะว่าเผื่อว่าจะเป็นมิจฉาชีพเอาอะไรมาตั้ง
อืมอืมใช่ใช่ <chuckles> ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาปริ้นออกมาให้เลยอ่ะสแกนเลยสะดวกมากนะคะสะดวกมากอันนี้ย้ำย้ำมากสะดวกมากแต่ว่าหันมาอีกทีเงินในบัญชีร่อยหรอมากนะคะอ่ะทีนี้อันนี้เป็นเรื่องของการใช้
อืม <chuckles> ใช่
คิว อาร์ เราต้องไปทีนี้เอาเอาอีกฝั่งหนึ่งถ้าพี่เป็นร้านค้า
ครับ
เออ พี่เป็นร้านค้าพี่บอกเอ้ย
อืม
เมื่อกี้คือนักท่องเที่ยวละ
ครับ
ถ้าพี่เป็นร้านค้า พี่เป็นร้านค้าไทย
อืมอ่ามีนักท่องเที่ยวมาเลมา
แล้วก็บอกเอ้ยฉันเออ มีนักท่องเที่ยวมาเล
อ่าอ่า
นักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านเออเราเรา
อินโดสิงคโปร์มาอ่ามาทำยังไง
เราทำยังไง เราอยากเราอยากให้เขามาสแกนของเรา
ใช่ไหมครับ
เราก็จะได้เงินเข้าร้านเลย
ใช่ใช่
ไม่ต้อง อุ้ย รอหลายรอบ รอบัตรเครดิตนะคะ
ครับผมอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับคือปกติร้านค้าจะมี คิว อาร์ ของของร้านอยู่แล้วนะครับอันนี้ขอย้ำนิดนึงว่าเอ่อถ้าเป็น คิว อาร์ ของร้านร้านเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะครับเอ่อแต่ว่าบางบางบางท่านเนี่ยอาจจะแบบเอา
อืม
คิว อาร์ ของส่วนตัวเนี่ย
อ่า
มาติดแทนนะครับอันนี้เนี่ยเอ่อเขาจะมองว่าเออมันไม่ใช่เป็นการชำระเงินมันเป็นโอนเงินแล้วมันจะผิดวัตถุประสงค์แล้วก็มันจะมี
อ่า อ๋อ
ผิดกฎเกณฑ์ดังนั้นเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติมาสแกนที่เป็น คิว อาร์ ที่ไม่ใช่เป็นของร้านค้าเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มี
อ่า
คิว อาร์ เป็นร้านค้าก็ขอขอที่ธนาคารได้ให้ธนาคารเขาออกมาให้นะครับอันนี้ก็คงไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อโอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ คือถ้าคุณเป็นประชาชนธรรมดามันจะเหมือน มันก็จะต้องไปอีกระบบหนึ่งเนาะ ที่เป็นเรื่องของการโอนเงินแต่นี่คือเรื่องของการชำระเงิน
ใช่ใช่ ใช่ครับครับ ชำระเงินถูกต้องครับครับอืม
อ่า มันก็จะมีความหมายซ่อนอยู่ใน
ใช่
wording ที่เราใช้เหมือนกันนะคะ
<laughs> นะอืมอืม
อ่ะ
พอถ้าถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าในบางครั้งเราก็จะไม่ได้สนใจเพราะคนไทยจะโอนกันได้หรือหรือชำระเงินได้อยู่แล้วนะครับใช่ไม่ว่าจะยังไงแต่ว่าถ้าเป็น
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่าอ่า
คนต่างชาติที่เป็นนักนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยต้องเป็นเอ่อคิวอาร์
เพราะระบบระบบเขามันอาจจะต้อง
ของร้านค้าเท่านั้น
อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ know your
Customer know your merchant นะครับแล้วก็
customer ใช่ know your merchant
เอ่อมีการกลั่นกรองอะไรเยอะแยะนะครับถ้าเป็นโอนเงินนะครับอืม
ใช่ ใช่อันนี้ก็ป้องกัน อันนี้เพื่อความปลอดภัยของ
ใช่แน่ แน่นอนของพวกเราเองใช่ครับ
ของคนของพวกเราเอง อ่า อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อย่า อย่าลืมว่าถ้าเป็นร้านค้าสามารถคุยกับแบงค์ได้เลยว่าเอ้ยถ้าฉันอยากจะมีอันนี้ฉันต้อง
ครับ
อ่า ทำยังไง เปิดบัญชียังไง เอา คิว อาร์มาใช้ยังไงนะคะ
ครับ
อันนี้สามารถทำได้เลย
แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับเงินจะเข้าบัญชีทันทีใช่ใช่
อ่าหรือถ้าเป็นร้านค้าอยู่แล้ว อ่ะ ทำได้เลย เพราะว่าร้านค้าที่เป็นแบบร้านกลางๆขึ้นไปอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมีบัญชีร้านค้ามีอะไรที่มันจัดการไว้อยู่แล้ว
ครับอืม
แต่ถ้าเป็นรายย่อยแบบขายขนมขายอะไรที่
อืม
เออ เราอาจจะใช้ คิว อาร์ ปกติของเรารับเงินทั่วไปอาจจะต้องไปปรับนิดนึงนะคะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยทำเถอะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย พี่วินก็จะไม่หยุดแค่นี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ แต่ว่างั้นอยาก อยากถามว่าอันนี้เป็นเรื่องของ
ชำระเงิน
ชำระเงินอ่ะ
ครับ
โอนค่ะโอนอ่ะ
อ่าอ่าโอนเงิน
โอนยังไง อ่ะ โอนยังไง
โอนเงินก็คล้ายๆพร้อมเพย์เหมือนกันนะครับใช้มือถืออย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
อ่า ง่ายๆมากเลยนะครับก็คือเอ่อสิ่งที่เอ่อเมื่อกี้เราบอกแล้ว pain point ของโอนเงินเนี่ยต้องแบบกรอก
กรอกเยอะมาก
ชื่อที่อยู่รหัสนู่นรหัสนี่เบอร์บัญชียาวเหยียดนะครับอันนี้คือถ้าพี่แอนมีเพื่อนที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็เบอร์มีเบอร์โทรศัพท์ของเขานะครับแค่เบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเองนะครับขนลุกไหมเออเอออย่างเดียว
อืม อุ๊ยขนลุกเลยเออ มันเร็วมากเลยอย่างงี้
ใช่เออนะครับเอ่อทั้งสะดวกและก็เร็วนะครับคือสิ่งที่เราต้องใช้นะครับคือสองอย่างก็คือ
ฮะ
mobile phone number นะครับใส่เข้าไปเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนพี่แอนที่สิงคโปร์แล้วก็แน่นอนวงเงินที่พี่แอนอยากจะใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นซิงดอลลาร์หรือเป็น
อันนี้มีมี cap ไหม
บาทก็ตาม มี cap นะครับมี cap อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือ หนึ่งพัน สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ
อ่าต่อครั้ง
ต่อครั้งนะครับ
ต่อวันไหม
ครับต่อวันด้วยครับครับ
อ๋อต่อครั้งต่อวันอ่าค่ะ
ครับแล้วแต่ว่าเอ่อว่าเอ่อ
ช้อปปิ้งได้เยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่อ่าครับมันก็มี cap ตรงนี้แต่ว่าแต่ว่าต่อไปนั้นเราคงจะเพิ่ม
<laughs> ค่ะ
cap ตรงนี้ในอนาคตนะครับอืมอืมอืม
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นอันเนี้ยตอนนี้เรามีแค่กับสิงคโปร์
ครับ
ที่เดียวนะคะเพราะว่าเข้าใจว่ามันยากมันมันอาจจะต้องมีการตรวจสอบอะไรค่อนข้างเยอะพี่วินเล่าสักนิดไหมว่าทำไมมันถึงยากแล้วมันถึงจะไปทำกับประเทศอื่นๆมันต้องดูระบบดูอะไรให้เชื่อมกันให้ดี
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับเพราะว่ามันต้องมีการตรวจสอบว่าเออเนี่ยมันมีการเรื่องฟอกเงินนะครับหรือการก่อการร้ายนะครับเวลาเรากดโอนใส่ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปเนี่ยนะครับหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะทันทีเลยเกือบจะทันทีเลยนะครับรู้เลยว่าเออคนที่ผู้รับเนี่ยจะเป็นชื่ออะไรนะครับมันก็คือขึ้นมาแต่ว่าหลังบ้านเนี่ยเขาจะตรวจสอบเหมือนกันว่าพี่แอนฟอกเงินหรือเปล่าพี่แอน
อ่า อืม อืม เอออยู่ใน list หรือเปล่าเอออยู่ใน list หรือเปล่าอ่ะ
ก่อการร้ายอยู่ใน list หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าอยู่ใน list มันก็จะเป็น error แต่ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้มันก็เพื่อความปลอดภัยของ
ก็เป็นคนบริสุทธิ์ใช่เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
มนุษยชาติเลยนะเรากำลังพูดถึงตรงนี้นะคะอ่ะฉะนั้นอันนี้แต่ว่าเราทำแล้วแหละแล้วก็เข้าใจว่านี่คือคู่แรก
นะครับใช่ใช่เออเออนะครับ คู่แรกของโลกนะครับอืมอืม
ของโลกของโลกนะคะก็
ครับ
คุยกันไปได้อีกหลายทศวรรษ
ใช่
<laughs> เราคือคู่แรกของโลกนะคะพร้อมเพย์เพย์นาวนะคะอ่ะ
ครับครับอย่าลืมนะครับทำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เอ่อมียังมี limit หน่อยนะครับแต่ว่ามันก็สะดวกสบายสำหรับคนที่ที่สามารถที่จะโอนเงินแรงลงแรงงานเนี่ยโอนเงินกลับได้นะครับ
ซึ่งอันนี้อาจจะจริงๆมีต้นทุน
ครับมีต้นทุน
อย่างอย่างคิว อาร์ เนี่ยเขาเขาทำได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นโอนเงินอาจจะมีต้นทุนอยู่บ้าง
ครับ ครับครับ
แต่ก็จะถูกลงเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับอืมอืมครับก็ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทบางแบงก์ก็ก็น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับกับธนาคารจะมีโปรโมชั่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเทียบกับโอนเงินปกติพันกว่าบาทนี่ก็คือถูกมากเลยครับอืมอืม
อ่ะ ก็คือถูกลงมากอ่ะ แต่ว่าในอนาคตก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่าใช้กันเยอะๆนะคะแบงก์ก็สามารถที่จะลองปรับปรับอะไรได้อ่ะเดี๋ยวเราก็ลองลองเราหวังว่าเนอะเราหวังว่านะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่เรามีนะคะสิ่งที่แบบเอ้ยความสะดวกสบายที่เราจะได้รับก็เลยอยากรู้ว่าเราหลายๆหลายๆต้องบอกว่าพี่วินไม่ได้ทำพร้อมกันหมดนะคะก็ค่อยๆเปิดนะไม่งั้นไม่ไหวนะคะไม่รู้จะแยกร่างไงอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ <laughs> ครับ อืม ค่อยๆเปิดใช่ไม่ไหวไม่ไหว
เราก็ค่อยๆเปิดแล้วเราก็เห็นว่าเราก็ไปในอาเซียนค่อนข้างเยอะแหละ
ครับ
แล้วก็เริ่มมีที่ญี่ปุ่นบ้างอันนี้อันอันนี้ยังต้องลองนะคะยังต้องลอง
ใช่ใช่
เอ่อแล้วก็มีพร้อมเพย์ PayNow
ครับ
ในภาพรวมอะ feedback สถิติคนใช้เยอะไหมเนี่ยคนรู้เยอะไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่วิน
คนก็ใช้เยอะนะครับ เราเปิดมาหลายปีแล้ว แล้วก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ย คิว อาร์ Payment เนี่ยมีทั้ง สามแสน กว่ารายการนะครับแล้วก็วงเงินก็คือ
อืม
สี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
ว้าว
ก็ก็ก็เยอะพอสมควร
อ่า
แต่ว่าเยอะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขาเข้านะครับ คือนักท่องเที่ยวมาใช้เมืองไทยนะครับ
อ่า
ก็อยากให้นัก
จริงเหรอ
นักท่องเที่ยวไทยเนี่ย ใช้
พี่ไปพี่ทำ
ยิง
พี่ทำแล้วเออทำแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็มีอย่างอยากให้มีคนอย่างพี่แอนมากขึ้นนะครับเอาเอามือถือเท่านั้นเนี่ยไปไปยิงซื้อกาแฟซื้อซื้อเสื้อซื้อของชำร่วยที่ที่ต่างประเทศนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
โดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ
ค่ะ ก็โดยเฉพาะกลุ่มที่ เอ่อ เพื่อนบ้านน่ะเราไปกลุ่มที่ไปประเทศเพื่อนบ้านเยอะนะคะก็อันเนี้ยก็จะช่วยและสะดวกสบาย
ครับใช่ใช่ ครับอืมอืม
แล้วก็ที่ ที่สำคัญน่ะ เอ่อ บางทีเราแลกเงินน่ะ อย่างอินโดอ่ะ แลกยากด้วยนะ
นะ <chuckles> เออ
กว่าจะหาแล้วเขาก็มี limit นะตามตามเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ย
ครับอืมอืมใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยช่วย ช่วยได้เยอะมากนะคะ
ใช่ ครับ
เอ่อ แต่ว่าพี่วินจะไม่หยุดแค่นี้เนาะ
ไม่หยุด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 
อ่าไม่หยุดแค่นี้เอาเรา เราจะไปไหนต่ออ่า
ไปไหนต่ออ่ะเราก็ตามนักท่องเที่ยวไปนะครับเออเราก็ไปดูว่าเออมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยเอ่อเอ่อจากประเทศไหนบ้างนะครับนักคนไทยชอบไปที่ไหนบ้างอย่างพี่แอนชอบไปฮ่องกงใช่ไหมอ่า
อยากให้เล่า อ่า อืม โอ้ ใช่ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเยอะ
อ่าแน่นอน <laughs>
อ่ะค่ะ
นะครับเออฮ่องกงเนี่ยแบบมีคนไทยไปฮ่องกงปีละประมาณสี่แสนคนอะคิดดูสิครับแล้วก็คนฮ่องกงมาเมืองไทยเนี่ยปีละประมาณล้านคนอ่ะโอ้โหนี่คือแบบ
อืม อ่าใช่ ใช่
โอ้โหนี่คือเยอะมากเลยนะครับสำหรับเกาะเล็กๆเนี่ยเราก็คุยกับทางทางการของฮ่องกงเนี่ยเออแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยเราก็คงจะเปิดโครงการใหม่ว่าเออเนี่ยการเชื่อมโยงระบบการชำระเงินกับฮ่องกงสามารถเอ่อไปฮ่องกงแล้วก็ยิงได้นะครับแล้วก็คนฮ่องกงมาเมืองไทยก็สามารถยิงที่ร้านค้าไทยได้
พี่วินต้อง เอ่อ ยกเพดานแล้วแหละ <laughs> ถ้าไปฮ่องกงเนี่ยพี่ว่านักท่องเที่ยวไทยน่าจะต้องการมากกว่า
<laughs>
หนึ่งแสนนะ เออ นะคะ
<laughs>
ก็อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของความปลอดภัยอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราไปร้านย่อยๆ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
มันก็ไม่ต้องมาแตกเงินย่อยๆนะคะอ่ะ
ใช่ใช่อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะช่วยอำนวยความสะดวกได้ไหมนอกจากฮ่องกงมีอีกไหม
ครับ มีใครอีกยักษ์ใหญ่ในเมืองเมือง
ยักษ์ใหญ่ที่โอ้โหปีนี้มากันเยอะมาก
ใช่สองล้านคนไทยที่ประเทศอะไร
อินเดีย
อินเดียอินเดียนะครับอินเดียคนคนอินเดียมาเมืองไทยสองล้านคนมาเที่ยวมาแต่งงานนะครับอยู่แต่งงานนี่คือแบบอยู่เป็น
<laughs> ค่ะ โอ้ยแล้วเวลาเขามา เวลามาแต่งงานนี่เขามากันแบบ
อาทิตย์หนึ่งใช่ ปิดโรงแรมอยู่อาทิตย์หนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสองล้านคนในขณะที่คนไทยอินเดียไปอินเดียก็ก็ก็มีมากนะครับก็มีประมาณหนึ่งแสนคนก็ไปแสวงบุญไปเที่ยวเมืองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มองว่าเออทำไมเราไม่เชื่อมโยงกับอินเดียด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เจรจาไปเอ่อ
ใช่ใช่ อาจจะริกแสวงบุญค่ะ
เอ่อไปไกลพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะคงจะเปิดโครงการนี้เร็วๆเหมือนกันนะครับก็ต่อไปเนี่ยไปอินเดียเดลีมุมไบก็เอาโทรศัพท์ไปแล้วก็สามารถที่จะยิงซื้อของซื้อข้าวของได้เลยครับ
อืม โห อันนี้ก็น่าสนใจมาก แล้วก็ต้องบอกว่า อ่า อีกจุดหนึ่งที่อยากจะช่วยพี่วินประชาสัมพันธ์ก็คือตัวเองเคยล่าสุดไปที่ไปหาดใหญ่นี่แหละแล้วนักท่องเที่ยวมาเลเซียต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนอกจากอินเดียแล้วเนี่ยคนที่จะแซงจะแซงเนี่ยจริงๆคือมาเลเซียนะคะ
ครับอืมอืม มาเลเซียใช่ใช่
เพราะว่ามาเลเซียเนี่ย border อยู่กับเรา แล้วเราเห็นเดี๋ยวนี้เราเห็นรถจากมาเลเซียเนี่ยข้าม
ครับ
มาเมืองไทยแล้วขับขึ้นมาไกลมากเลยอ่ะ แต่การใช้อาจจะยังไม่เยอะอันนี้มันก็มาจากการที่คน
อืมอืมอืม
ฝั่งมาเลอาจจะยังไม่รู้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เราก็ทำงานร่วมกันกับธนาคารกลางมาเลเซียที่จะประชาสัมพันธ์เนาะ
ครับอืมอืม ใช่ครับอืมอืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันน่ะ เพราะตัวเองอยู่ อยู่ดูสำนักงานภาค
อืม
ด้วยนะคะ มัน มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มี pain point แหละว่าบางที เอ่อ ก็เขาก็จะมีร้านย่อย แล้วก็ยังเป็น คิว อาร์ ที่เป็นของตัวเองอยู่ อันนี้ก็จะต้องไปปรับนะคะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆประชาสัมพันธ์
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของนักท่องเที่ยวบินมาเนอะ การค้าชายแดนเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากในอนาคต
ใช่
ถ้าเกิดเราทำกับประเทศ อ่า ที่อยู่แถบนี้นะคะแล้วก็อาจจะต้องประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะเรื่องของมาเลเซีย
ครับ ครับ
เพราะนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะคะ
ครับ ใช่ใช่ ก็อาจจะย้ำอีกทีนึงนะครับถ้าเป็นร้านค้าที่ยังยังมี
อืม
คิว อาร์ ส่วนตัวนะครับก็ก็ไปเปลี่ยนได้นะครับเป็น คิว อาร์ ที่เป็นร้านค้านะครับจะได้รับ ชำระเงินจากจากนักท่องเที่ยวมาเลเซียได้นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วย
อ่า ทีนี้ก็เลยอันนี้แอบอยากถามพี่วินตอนอันนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วอยากถามแบบพี่วินอยากจะฝากอะไรไหม
ครับ
แล้วก็มันมีอุปสรรคอะไรไหมที่ ที่พี่วินมองว่าเอ้ยมันแบบทำให้ไอ้การทำไอ้การต่อเชื่อมต่อการชำระเงินเนี่ยยังอาจจะยังไม่ได้เฟื่องฟูเท่าที่ควร หรือว่าเวลาไปเจรจาอันนี้มันยากมากเลยแล้ว
ครับ
แล้วก็อีกส่วนนึงคืออาจจะฝากอะไรให้กับผู้ฟังวันนี้
ฝากให้แบบอุปสรรคก่อนนะครับอุปสรรคก็คือแบบเวลาเราทำการเชื่อมโยงเนี่ยมันเป็นทวิภาคีแล้วก็เจรจาสองต่อสองตลอดเลยนะครับมันอาจจะเร็วแต่มันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีมีพยายามที่จะแบบหาแนวทางที่จะแบบทำเป็นพหุภาคีคือหลายเจ้ามาคุยด้วยกันนะครับทำเป็นแบบศูนย์รวม
อ่าอุปสรรค อืม เออ ไม่งั้นแบบพี่ไปกับ
นะครับ
เอ่อประเทศเราไทย
ใช่
อินโด ไทย มาเลมาเล
ใช่
อินโดมาเลสิงคโปร์มันเหมือนแบบเออ
โดเขาก็ทำกันเองด้วยใช่มันคือเขาเรียกว่าสปาเกตตี้อะนะครับโอ้โอ้นะเราก็พยายามมีโครงการที่จะทำเป็นแบบพหุภาคีใช่ศึกษาอยู่นะครับ
มันก็จะวุ่นวายไปหมดใช่ใช่ใช่ อ่ะกำลังศึกษาอยู่ใช่ไหมคะว่าแบบ อืม
ตอนนี้อาเซียนก็เป็นเป็นผู้นำเป็นหัวหอกเรื่องนี้อยู่นะครับเออเราก็ดีใจ
ต้องบอกว่าเป็นภูมิภาคที่
ใช่ภูมิภาคที่ฮอตที่สุดด้านด้าน
เรา ฮอตที่สุดในเรื่อง
cross border payment นะครับอืมอืม
นี้ อ๋อสุดยอด อ่ะ ทีนี้อยากให้พี่วินฝากว่า
ครับ ฝากสุดท้ายฝากฝากประชาชนก็อยากจะให้ใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกจริงๆนะครับแล้วก็ฝากร้านค้านะครับก็ก็อย่าลืมนะครับเปลี่ยนเป็นเป็น คิว อาร์ ที่เป็นของร้านค้าแล้วก็จะสามารถรับชำระเงินจากนักท่องเที่ยวได้นะครับไม่ต้องจ่ายค่าสมาชิกค่าค่าฟรีให้กับบัตรต่างๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าการเป็นร้านค้าเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินให้กับพวกบัตรด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่
ใช่ถูกเวลาบัตรเครดิต ค่ะ
ผู้ใช้อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อ่า อ่า เพราะฉะนั้นมันก็คือความสะดวกสบายที่ทั้งประชาชนแล้วก็ธุรกิจจะได้รับจากเรื่องของ
ใช่
เอ่อ การเชื่อมต่อกับการชำระเงินต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่
ครับ
เอ่อ มีนักท่องเที่ยวเยอะ เราเป็นประเทศสวยงามนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะ
ครับ ครับ
เราเองเราก็ชอบท่องเที่ยวนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องยืนยันอีกคนว่ามันสะดวกจริงๆนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ เอ่อ เป็นช่องทางแหละ ถ้าเกิดว่าเขาชำระเงินสะดวกนะ ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วชำระเงินให้เราสะดวกเนี่ย มันก็จะซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ก็อาจจะช่วยเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่ม เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพิ่ม เอ่อ ยอดขายให้กับธุรกิจของเราได้นะคะ
นั่นน่ะสิอืม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่วินมากๆที่ที่มาคุยกัน
ครับยินดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวตอนที่เชื่อมไปเยอะๆ หรือว่าทำเรื่องของพหุภาคีคือเชื่อมกันทีเดียวหลายๆประเทศเสร็จเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะชวนมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ฝากในเรื่องของ cross border payment ก็คือการชำระเงินระหว่างประเทศ การโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ ทุกท่านลองใช้ประโยชน์นะคะ ใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ แล้วก็ติดขัดอะไรแจ้งเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ลองดูว่าครั้งต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้ใน YouTube เอ่อ ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ